พียงเธอของหลิงออม ซึ่งเป็นครั้งแรกของซีรีส์ sapphic ที่จะได้ลงจอในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง เริ่มตอนแรก ศุกร์ที่ สิบแปด กรกฎาคมนี้ ก่อนจะได้ดูความเท่ของบอดี้การ์ดตะวันและความแซ่บของนักร้องไอร่าในซีรีส์เพียงเธอ หลิงหลิงคองออมกรณ์นภัสทำการบ้านตีความ character เพิ่มเลเวลชวนเขินกันตั้งแต่ตอนอ่านบท รวมกับพี่นายสรัสวดีผู้กำกับ เพื่อให้ได้เคมีใหม่ที่ยังไม่เคยเห็น พร้อมทั้งยังหาเคมีระหว่างแก๊งฝั่งบอดี้การ์ดสมิธ ภาสวิชญ์เนเน่ ธันย์ชนก และแก๊งเพื่อนฝั่งนักร้อง เคท มาริลิน เอนจอยธิดารัตน์รับประกันความฮาความสนุก สิบแปด กรกฎาคมนี้ สองทุ่มครึ่งห้ามมีนัดที่ไหนเด็ดขาดเพราะเพียงเธอมาแน่
ความน่ารักของเพียงเธอมันจะอยู่ที่ระหว่างทางที่แบบเออชอบกันการการ take care ดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การแบบไม่รู้ตัวแบบเผลออะไรอย่างเงี้ย
ใช
มัน่จะมีอะไรให้กรีดให้จิกหมอนกันเยอะหน่อย อันนี้ extrovert อันนี้ introvert ก็จากที่อ่านบทกันตะกี้ก็คือเหมือนแบบเราพูดกันเร็วมาก แล้วพี่หลิงก็บอกว่าออมช้าลงหน่อย พี่พูดไม่ทัน
เป็นอะไรที่ตื่นเต้นพร้อมๆกับคนดูเลยค่ะ
ขอไม่หน่อยค่ะ คือฝั่งเราอ่ะเป็นเป็นฝั่งบริการดซึ่งมันก็มีเคมีที่น่าสนใจเป็นแต่แก๊งที่ comedy ค่ะอยากให้คุณผู้ชมไปดูในซีรีส์เพียงเธอค่ะ